รถน้อยครับผม 32 แรงครับ L3218DT นะครับ รถปี61ครับ ของเซลแมนเองนี่แหละนะครับเอามา ดันดินครับ ใส่ได้ทุกงานครับ งานหน้างานดันดิน ใส่ได้เบิดครับ เนาะ ถ้าเราบ่ฟ้าวเนาะค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ มีวิธีเฮ็ดก็ ใช้ได้ทุกหน้างานนะครับ ดันบ่ว่าสิดินทรายดินขี้หินก้อนหินก็ดันคือกันนะครับ สามารถใช้งาน ดันงานไถนะครับหน้านี่สบายๆครับ นะขึ้นอยู่กับคนใช้นำนะครับ เหยียบอย่างเดียว แบบบ่มีวิธีบ่มีเชิงหยังก็บ่ได้นะครับก็บ่ไปเนาะก็ ต้องมี การ วิธีการใช้งานมันนะครับ รถน้อยๆนะครับ32แรงครับ ได้หลากหลายหน้างานคือกันครับ อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ เป็นของ เพิ่นเนาะ อันนี้ก็บ้าน หลังบ้านเซลล์แมนครับ อุปกรณ์ฐานอีกว่างอีกฝั่งหนึ่งครับโรตารี่ว่างอีกฝั่งหนึ่ง บ้าน เต็มจักหน่อยครับ มันหลายอย่าง ครับ ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ บ่ว่าจะเป็นงาน ดันงานไถนะครับ เฮ็ดนานี่สบายๆครับส่ำสิดันดินนี่ก็ สบายคือกันบ่คือบ่ต้องฟ้าวหลายนะครับเฮ็ดดันไปเรื่อยอันนี้ ก็ดันแล้วนะครับเฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้เป็นหินนะครับ ข้างบ้านครับ พี่น้องเพิ่นซื้อแล้วนะครับ ซื้อไป200,000นะครับเลย ถมดินแล้วก็ ดันเอง นะดันแล้วก็สิเฮ็ดเรือนนะครับ ได้อันนี้ก็หินงามคือกันอันนั้นก็เป็นทรายครับเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่รู้ บ่ได้ถ่ายบ้านจักเทื่อครับผม มื้อนี้ว่างครับ เล้าแบบใหม่ครับ <laughs> โมเดิร์นแบบใส่เหล็กเบิดเลยนะครับ ของแท้ เฮ็ดคราวเดียวครับ ใส่เหล็กเบิดเลยครับข้างในเป็นไม้อัดปูพื้น ใส่ไว้ประมาณ100กว่าสอบใส่ได้200พุ่นละครับ ไก่ตรงไก่ตีก็มีครับ มอไซค์พี่น้องเพิ่นมาฝากไว้ เฮ็ดโรงจอดรถ ที่ก็แคบๆนะครับ หม้องกว้างบ่ได้อยู่ครับได้อยู่หม้องแคบ <laughs> หม้องกว้างปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับนี่ อยู่ที่ บ้านโนนสีทองครับตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ดันดินได้สบายๆครับ L3218 นะครับ DT ปี61พร้อมนะครับ รถปีเก่าพร้อม ฟ้าวซื้อนะครับเพราะว่า ซื้อไปไว้ลงหน้านะครับก็เลยฟ้าวซื้อเนาะ บ่ได้เลือกเลยนะครับเอาขั้นแบบห่างๆเลย <laughs> ครับราคามันถือกว่าหมู่ ห่างกว่าหมู่นะครับราคาถือกว่าหมู่ก็เลยเอานะครับ คันอยากเอางามๆดีๆก็เดี๋ยวนี้ก็หลายครับ เนาะช่วงว่าหันนี่แฮ่งมีให้เลือกหลายมีแต่คันโปรแบบส่วนลดหลายๆได้ราคาถูกๆรถมีแต่คันงามๆนะครับ บัดนี้ เฮาซื้อแล้วเฮ็ดจั่งใดอะ เฮาก็ใช้ไปครับมันก็บ่ได้ซ่อมหยังนะซื้อมาตั้งแต่เดือนกุมภาครับ ได้ซื้อมาตั้งแต่เดือนกุมภาตอนนี้เดือนธันวาแล้ว นะครับแล้วหน้าเรามาดันดินตัวก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับ นะหัวก็เปลี่ยนถ่ายไปหว่าง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย บ่ได้ซ่อมหยังครับ แม้แต่ซีลก็บ่รั่ว ใช้งานได้แบบ ยาวอยู่ครับถือว่า คันใช้ได้คันผมใช้งานจนฮอด เบิดงวดยังใช้ได้อยู่ก็ผมก็คุ้มแล้วนะครับ มันก็เก่าก็จริงแต่ว่าเราก็ซ่อมบำรุงรักษาไปเรื่อยนะว่าแต่มันใช้งานได้เราก็บ่ได้ใช้งานหนักนะครับ ยางก็ยังส่ำเก่าอยู่นะครับตั้งแต่ซื้อมา สภาพรถก็ยังคือเก่าอยู่นะครับมีแค่สีซีด <laughs> ครับ เพราะผมก็ร้อยถอดเอาครับ <laughs> ถอดมาใส่มาพร้อมมือตั้งแต่ส่งรถพู้นล่ะครับ ใช้งานได้ก็โอเคแล้วนะครับผม ก็บ่ต้องใหญ่ งานนามันก็เฮ็ดได้แบบสบายๆครับปั้นคูปรับนาได้เบิดครับ อยากปรับไถดันขึ้นเฮ็ด ปรับพื้นที่ยกดันเห็นบ่ก็ดันขึ้นได้นะครับดันให้มันสูงขึ้นก็ได้ไถผานไถปาดแล้วก็ดันขึ้นดันขึ้นก็สูงเลยก็ได้แบบนั้นก็ได้คือกันเฮ็ดได้เบิดครับ เฮ็ดคอกไก่ก็เฮ็ดจั่งซั้นเลยนะครับผม ผานปาดขึ้นแล้วก็ดันใส่ดันใส่เลยครับก็เป็นเนินไปเลยครับเป็นแบบนี้เลยล่ะ ครับ ว่าแต่เฮารู้จักวิธีเฮ็ดมันนะครับก็ ใช้ได้ทุกงานนะครับผม เฮาก็ไป มีพื้นที่เจ้าของมีนามีหยังก็สามารถเฮ็ดเองได้เลยครับ หน้าแล้งหน้าหยังมาเฮาอยากปรับไร่ปรับนาก็เฮ็ดเองโลดบ่ต้องไปจ้างไผนะครับ หรือหน้าหนาวจั่งซี้ดินชุ่มๆซุ่มๆแหน่นี่ ไถ อยากไถอยากปั้นคูอยากปรับ นาใหม่อยากเฮ็ดไร่ใหญ่กว่าเก่านะครับเฮ็ดเองได้เลยนะครับ นี่แหละครับผมรถน้อยๆก็ใช้งานได้แบบ ได้หลายประโยชน์นะครับสารพัดประโยชน์เลยนะครับผม มีลูกค้าเพิ่นบางคนมาซื้อรุ่น B นะครับ L รุ่น B เนาะ B24 B27 B21 เพิ่นว่า มาเบิ่ง B21 ผมขาย L32 ให้นะครับ <laughs> หลายเจ้าแล้วนะครับมาเบิ่ง B21 นี่ หรือ B24 จังซี่เอารุ่น B ไปเอารุ่น B มือสอง 300,000 กว่าบาทเนาะผมขาย L32 ให้ 300,000 นะ B24 B27 นี่ 340,000 350,000 จังซี่ครับ ผมขาย32ให้ 300,000 ถ้วนนะครับผมว่า32ถือกว่าเอาไปเลยครับใช้งานได้ประโยชน์หลายกว่านะครับ ราคาถูกกว่าพร้อมนะครับ คุ้มกว่านะครับดีกว่าเอาน้อยๆไปเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับคันเขาร่องอ้อยมันแม่นอยู่ครับผม แต่ถ้าเราสิไปเฮ็ดสวนเฮ็ด นาเฮ็ดหยังก็ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับคุ้มกว่าดีกว่ารุ่น B นะครับผู้ใดสิเฮ็ดนาแนะนำว่า L32 นี่ดีกว่ารุ่น B นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 0610244343 ครับ อันนี้บ่แม่นเสียงรถไถนะครับเสียงเพิ่นตัดต้นกวาก ขออนุญาตไปเก็บบักกอกก่อนเด้อครับเด้อ ว่างๆแล้วมื้อนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ